ตอนทหารผู้กล้า
หน้าแดงแรงไม่ออกแก จำไหมเนี่ย
เฮ้ยนี่ให้ทุกคนมาทางนี้กันหน่อยแล้วเข้ามาทางนี้หน่อย
ไส้เดือนงูเหรอ
มาดู
วันหนึ่งได้มีการค้นพบแผ่นทองแดง10,000 แผ่นคาดกันว่าเป็นอักษรในศตวรรษที่ 4 ซึ่งคิดว่าเป็นสิ่งของชั่วร้าย บริเวณด้านหน้า ข้างหนึ่งเป็นอักษรที่เขียนไว้ว่าเป็นสมบัติของทหารซึคุโยะ
ทหารซึคุโยะเนี่ยเป็นทหารที่เก่งกล้าฆ่าฟันศัตรูมามากมาย
ต้องเป็นทหารที่เข้มแข็งมากๆเลยสินะคะ
นี่ แล้วทำไมเขาถึงเก่งนักเหรอฮะ ต้องเป็นความลับแน่เลยใช่ไหม
อ๋อ ตามตำนานแล้วทหารซึคุโยะเนี่ยมีพระเจ้าชื่อโมซุยคอยคุ้มครองพวกเขาอยู่
โมซุยเหรอ
โมซุยอาศัยอยู่ใต้น้ำของทะเลสาบที่สวยงาม พวกทหารทั้งหลายในคืนก่อนที่จะออกรบ พวกเขาจะไปที่ทะเลสาบแห่งนั้นแล้วก็โยนก้อนหินลงไป
ก้อนหินอย่างเดียวเหรอ ทำแค่นี้โมซุยก็ช่วยคุ้มครองพวกทหารงั้นเหรอ
โอ้ยติ๊งตองพวกแรงนายเนี่ยรู้ไหมพวกเขาต้องไปสู้รบในวันรุ่งขึ้น และหินก้อนนั้นนะสำหรับพวกทหารเหล่านั้นน่ะมันมีความหมาย ก็คือมีจิตอธิษฐานให้พวกเขาได้ ชัยชนะ
โมซุยที่อยู่ใต้ทะเลสาบต้องได้ยินคำอธิษฐานของพวกเขาแน่ๆเลย
สาธุ
มีพระเจ้าคุ้มครองเนี่ย มันก็น่ายินดีเหนือสิ่งอื่นใด
ใครๆก็คิดอย่างนั้น
มาอีกแล้วเสียงดังมาอีกแล้ว
แต่ทว่า พวกทหารซึโคโยะก็หายสาบสูญไปกับพระเจ้าโมซุยไม่มีใครรู้ร่องรอย จู่ๆเนี่ยพวกเขาก็พากันหายวับไร้ร่องรอยไปเลยทีเดียว
หัวหน้าทราบเรื่องนี้ด้วยเหรอครับ
ใช่แล้ว <laughs> พวกทหารซึคุโยะและโมซุยเนี่ยถูกฝังอยู่ในทะเลสาบที่กลายเป็นน้ำแข็งแล้วก็หายสาบสูญไป
ทำไมล่ะครับทำไมต้องทำกับพระเจ้าที่คุ้มครองพวกเขาด้วยล่ะครับ
แล้วแกจะโมโหอะไรกับเขาด้วยเล่า
ความลับเรื่องนี้แผ่นทองแดงนั่นอาจจะช่วยไขปริศนาก็ได้นะ
ว่าแต่คาริยะนี่
ครับ
หัวหน้าคณะวิจัยแผ่นทองแดงนั่นนะรู้สึกว่าจะเป็นหญิงสาวไม่ใช่เหรอ
ครับใช่ครับ
หัวหน้าคิดอะไรอยู่
สถาบันวิจัยมิกุโนะยาโรชิ
ดร.อายโนะโทโกะเนี่ยเขาทั้งสวยแล้วก็เก่งแต่เสียอยู่เรื่องเดียวครับ
เฮ้ยได้ข่าวเป็นเพื่อนสนิทของเรียวตอนเรียนประถมอยู่ด้วยใช่ปะ
ใจเด็ดหน้าดู
แปลว่าใจเด็ดหน้าดูงั้นสิ
สวยด้วยหัวหน้าสวนแม่
กะแล้วสิ ว่าต้องตั้งใจสลักเอาไว้แน่นอน ทะเลสาบ ทะเลสาบกลายเป็นน้ำแข็ง เป็นไปได้ยังไง ตัวอักษรเหรอ อย่าแตะต้องสิ่งนี้นะ พวกเราโดนโมซุยขังเอาไว้ที่นี่ อย่างนั้นเหรอ โมซุยขังไว้ที่นี่ ถ้าหาก ปล่อยโมซุย ให้ทำตามใจ
โธ่เอ้ยยังอยู่อีกเหรอคะรุ่นพี่อายาโนะ ถ้าหากว่าไม่รีบมาเนี่ยนะคะ ปูก็จะไปก่อนแล้วนะคะ รุ่นพี่
เรียวทะเลสาบที่กลายเป็นน้ำแข็งมันหมายถึงแผ่นสลักนั่นแหละโมซุยยังมีชีวิตอยู่
อะไรนะคะ
ตอนเนี้ย ฉันรู้ความจริงแล้ว เจ้ามัน ไม่ใช่เทพเจ้าคุ้มครองเลยนะ
ใจเย็นนะคะรุ่นพี่ฉันกำลังรีบไปค่ะ
อย่ามาเด็ดขาด
ฮะ
ฟังให้ดีๆนะ โมซุยต้องการหิน เธอน่ะอันตรายยิ่งกว่าฉันซะอีกนะ
ทำไมถึงเป็นฉันล่ะคะ
เพราะเป็นคนของซุปเปอร์กัด ซุปเปอร์กัดเป็น
รุ่นพี่อายาโนะ ได้รับสัญญาณฉุกเฉินจากสถาบันวิจัยโบราณคดีค่ะ
เอาละ ซุปเปอร์กัดออกปฏิบัติการรับทราบ
รุ่นพี่อายาโนะ รุ่นพี่อายาโนะ โนะ รุ่นพี่ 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 รุ่นพี่อายาโนะค่ะ รุ่นพี่คะทำใจดีๆไว้นะรุ่นพี่
คุณโคดะครับดร.อายโนะเป็นไงบ้างครับ
บาดเจ็บสาหัสนะ สงสัยพวกเราคงมาช้าไปนะ
ไง นิ่ง
ตอนที่ฉันเห็นโมซุยนะ ฉันหยุดยืนดูนะ
เรียว
ฉันกลัวมากเลย กลัวจนขยับตัวไม่ได้เลย เพราะฉันน่ะ รุ่นพี่อายาโนะถึงได้
สิ่งที่เรารู้ตอนนี้ก็คือ ข้อหนึ่ง ทะเลสาบที่เป็นน้ำแข็งก็คือแผ่นทองแดงนี้ ข้อสอง โมซุยที่ทุกคนรู้จัก มันไม่ได้เป็นพระเจ้าคุ้มครองหรอกรู้ไหมมันก็เท่านั้นเอง ตอนนี้เราไม่รู้ว่า โมซุยจะปรากฏตัวขึ้นที่ไหนและเมื่อไหร่ ใครมีความเห็นบ้าง
ผมกับคุณนากาจิมะจะไปสำรวจที่บริเวณใต้ดินของซีโอฟอนครับแล้วก็จะค้นหาทะเลสาบซึคุโยะ
ผมกับซึกะจะไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเมื่อคืนวานและค้นหาสาเหตุที่โมซุยปรากฏตัวครับ
เจ้าโมซุย ก่อนจะหายไปมันส่งเสียงร้องด้วยครับ มันต้องมีเหตุผลแน่ๆเลย ที่มันหายไปแบบนี้
เรียว แล้วเธอว่าไง
หัวหน้าครับ วันนี้ให้เรียวพักครับหัวหน้า
อันนี้ขึ้นอยู่กับเรียวเขาก็แล้วกันนะ เรียว ว่าไงล่ะ
ฉันว่า จะลองไปที่สถาบันวิจัยอีกครั้งหนึ่งค่ะ รุ่นพี่อายาโนะน่ะ ต้องการจะบอกอะไรเกี่ยวกับก้อนหินที่ทหารโยนลงในทะเลสาบ รุ่นพี่อาจจะทิ้งอะไรไว้ให้ก็ได้นะคะ
ดี ทุกคนตรวจดูให้ละเอียดนะ พวกเราจะจัดการกับโมซุยให้ได้ ไปได้แล้ว
รับทราบ
ค่ะ
ไปทางขวา30 องศาจุดที่3
รับทราบ
อาสึกะ ช่วยพิมพ์ให้ทีนะเนี่ย
รับทราบ
ฟังให้ดีนะ โมซุยต้องการก้อนหิน เธอนะกำลังตกอยู่ในอันตราย
ปลั๊กไฟก็ยังเสียบอยู่เลยแล้วแผ่นดิสล่ะ ต้องไม่กลัวนะใจเย็นๆไว้
หัวหน้าคะรู้ที่ตั้งทะเลสาบแล้วล่ะค่ะ
ดีมาก งั้นเรารีบไปสำรวจทะเลสาบกันเลยไปเดี๋ยวนี้
แต่ว่า
ทะเลสาบของซึคุโยะถูกถมไปหมดแล้วล่ะ
แล้วเบาะแสของโมซุย ก็
ใช่
แผ่นดิสต้องอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่ง ในตึกนี้แน่นอนเลย รุ่นพี่คะ ฉันควรจะทำยังไงดีล่ะ เจอแล้ว
โอ้ยไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไม โมซุยต้องหายไปด้วยนะ ไม่ถนนกล้องจับได้อะไรบ้างอะ
รอแป๊บนึงนะคะ
การวิเคราะห์สามมิติเหรอ
เข้าไปใกล้กว่านี้ไม่ได้แล้วล่ะค่ะ
ไหนลองเดินหน้าดูสิไม่
ได้ค่ะ มืดไปหมดเลยล่ะ
พระจันทร์เหรอ
พระจันทร์ถูกเมฆบัง ช่วงนั้นแหละที่โมซุยหายไป
แผ่นดิสที่รุ่นพี่อายาโนะทิ้งไว้ค่ะ
งั้นลองเปิดดูสิ
ได้ค่ะช่วยดี
โมซุยกลืนกินความกลัวของทหาร กลืนกินความกลัว
ทหารซึคุโยะ โยนหินที่เต็มไปด้วยความกลัว ของพวกเขา ลงไปในทะเลสาบแห่งนั้น
โมซุยเลยใช้เวทมนต์ กินความกลัว ของทหารเหล่านั้น หมดเกลี้ยง
เธอกำลังตกอยู่ในอันตราย เพราะพวกเธอเป็นคนของซุปเปอร์กัส
ซุปเปอร์ไก เป็นทหารในยุคนี้ได้ยังไง
ฮะ โมซุยกำลังจะจ้องปองร้ายเราอะ ความกลัวพวกเรา
ใจเย็นไว้ มันยังมีอีก
ครั้งสุดท้าย ที่โมซุยกลายร่างเป็นปีศาจใหญ่โต ขึ้นมาจากทะเลสาบ
ตอนนั้น เป็นตอนที่พระจันทร์ส่องแสง
เป็นไปได้ยังไงเนี่ย
แต่ว่าทะเลสาบเนี่ยไม่มีแล้วนี่
นั่นน่ะสิ มันถูกถมไปเรียบร้อยหมดแล้ว
ตอนนี้กลายเป็นตึกสูงไปหมดแล้วล่ะ
นั่นละตึกสูงนั่นละรีบไปแล้ว
แต่ทะเลสาบไม่มีแล้วนี่ครับ
ฟังนะ พลทหารซิคุโยะเรียกแผ่นทองแดงนั้นว่าทะเลสาบที่กลายเป็นน้ำแข็ง ทะเลสาบก็คือ สิ่งที่สะท้อนเงาได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นทะเลสาบจริงๆด้วย
รุ่นพี่อายาโนะ รุ่นพี่ไม่กลัวเลยเหรอ
เขาน่ะกลัวมากเลย แต่ว่า
หัวหน้า
แล้วทำไมทหารซึคุโยะ ถึงโดนโมซุยกักขังเอาไว้ รู้กันหรือเปล่า เพราะพวกทหารเหล่านั้น ทิ้งความกลัว และชีวิตของพวกเขา และชีวิตทุกคน เอาไว้ที่ทะเลสาบแห่งนั้น และสิ่งที่ทหารซึคุโยะได้รู้ก็คือ ไม่มีอะไรที่จะต้องกลัวหรอก ทุกคน ยังมีความกลัวอยู่ในใจ แต่ว่า สิ่งที่สำคัญ ก็คือต้องกล้าเผชิญหน้ากับความกลัวไงเนาะ เดี๋ยว นี่สิ ถึงจะเรียกว่าการต่อสู้
นั่นน่ะเหรอ ความกลัวที่ทหารเหล่านั้น ทิ้งเอาไว้ ฉันจะจัดการกับมันเองนะคะ
แมลงอะไร
อาสกะ อาสกะ
รู้แล้วไม่ต้องบอกหรอก
ดีใจดีใจจัง ทำลาย ทำลาย
เร็วรีบหน่อยรีบหนีออกมาเร็วเร็ว
โมซุย มันเก็บสะสมพลังไว้ที่หิน
อยู่นี่เอง โอ้ยโอ้ย แสบตา
อุลตร้าแมนไดน่า
ไดน่า
มันมากับดาวหางไม่กลัว
หายไปไหน โอ้โห โอ้ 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 โอ้
อยู่ข้างหลัง
มันหายตัวได้เหรอ
ไม่บอก บอก ปล่อยตำรวจมาสิ ระเบิดดาวกระจาย ไม่ต้องกลัวไม่ต้องสั่น
ไดน่า เธอก็มีความกลัวเหมือนกันเหรอเนี่ย
ไม่ต้องสั่น
พี่ มา
ไปข้างบนแล้ว มาเร็ว โอ้ย เอาก่อนไม่ว่าข้าบางที ไปไหนลุกมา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  หน่อยเล่นมวยไทยซ้าย
โอ้ย มันเที่ยวแล้ว เฮ้ย นี่หักแขนมา โอ้โห คอนโดใครไม่รู้นะฟัง ชอบ เฮ้ยดีใจดีใจ เอ้ย อะไรเล่นอะไรอะไรแวบๆ ฮะ มืดแล้วอ่ะ มันจะชอบกลีบเมฆ เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่า โอ้ย โอ้ยใจไม่ออกอีกแน่
ฮะ แย่แล้ว มันจะหนีเข้าไปในกระจกนั่น
ขอบใจมาก จังหวะนี้ละ
จังหวะอะไรอ้าวอ้าวอ้าวเล่นหัวเหรอนี่หน่อย ฉันมากนะเฮ้ย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าโอ้ โอ้ โอ้โห อะไร
สำเร็จแล้ว
เรียว
พี่เรียวดร.เอโนะเขา
มีอะไรเหรอ
ฟื้นแล้วล่ะค่ะเขาบอกว่าส่งข้อความนี้ให้เรียวด้วยล่ะ
ฮะ
อะไรอ่ะ
ถ้าจะมาเยี่ยม อย่าลืมเอาปูมาด้วย
ปูเหรอ
รุ่นพี่ค่ะ
โอ้สวยมากเลยอารมณ์ไม่เอาได้
ฐานทัพใต้บาดาลถูกทำลาย เพื่อนของโคดะถูกฆ่า ด้วยแรงแค้นโคดะจึงต้องลงไปตรวจสอบด้วยตัวเขาเอง ติดตามชมอุลตร้าแมนไดน่าตอนต่อไป ความฝันที่ไม่กลับมา